ครับสำหรับวันนี้ทางทีมงาน บี เอ็ม ซี ที วี หน่วยเผยแพร่ศีลธรรม วัฒนธรรมท้องถิ่น ก็ได้เข้ามา เที่ยวชมนะครับศิลปวัฒนธรรมทาง วัดพระธาตุดอยเวาซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงราย ซึ่งตั้งอยู่ที่ อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เขตติดต่อระหว่างไทยพม่านะครับ ซึ่งก็มีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาเที่ยวชมศิลปะงานประติมากรรมต่างๆ ในการก่อสร้างหรือ การเป็นการทนุบำรุงนะครับ ซึ่งก็เป็นพระธาตุดอยเวาซึ่งมี มาตั้งแต่สมัยเก่าแก่นะครับนี่ซึ่งตามที่ทางพุทธประวัติ พระธาตุดอยเวานะครับได้มีการก่อสร้างขึ้นในสมัยปีพศสองร้อยหกสิบเก้า ในรัชสมัยขององค์เวารัชกาลที่สิบแห่งราชวงศ์สิงหนวัตร ผู้ครองนครโยนกนานาคพันธ์โดยชื่อนั้น ได้นำมาจากพระนามของพระองค์เวาต่อมาพระธาตุเจดีย์ได้ล้มลงตามกาลเวลา นายบุญยืนศรีสุนทร คหบดีอำเภอแม่สาย ได้ร่วมกับพระภิกษุสงฆ์ดวงแสงตนมณีพร้อมด้วยข้าราชการพ่อค้าประชาชนผู้มีใจใสศรัทธา ได้ร่วมกัน ก่อสร้างประติมากรรม บริเวณโดยรอบ องค์พระธาตุ บนยอดนั้น ยังเป็นที่ตั้งของไพชยนต์ปราสาทซึ่งเป็นวิหารเล็ก ขนาดประดิษฐานพระแก้วมรกตจำลอง หรือโดยในว่าเป็นพระอินทร์ และมีรูปปั้นแมลงป่องยักษ์เพื่อรำลึกนึกถึงพระองค์เวา คำว่าเวาภาษาล้านนาแปลว่า แมลงป่อง และมีพระราชานุสาวรีย์สมเด็จ พระนเรศวรมหาราชให้นักท่องเที่ยวท่านใดที่ไปเที่ยวชมพระธาตุดอยเวานะครับก็จะเห็นความสวยงาม ในรูปแบบล้านนา ของพี่น้องชาวเหนือและก็พี่น้องสองฝั่งประเทศนะครับซึ่งเป็นฝั่งประเทศพม่าอีกฝั่งหนึ่งถ้าเราขึ้นไปอยู่ที่บนพระธาตุดอยเวาจะเหลียวเห็น ทิวทัศน์ แล้วก็สวยงามและก็ทั้งมีทั้งสกายวอล์กเพื่อเที่ยวชมสองฝากฝั่งของพระธาตุดอยเวา ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ทีมข่าว บี เอ็ม ซี ที วี สถานี เผยแพร่ศีลธรรม กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม ติดตามได้ใน บี เอ็ม ซี ที วี ของฟรีของวัฒนธรรมนะครับ ของกรมการศาสนานะ ของ บี เอ็ม ซี ที วี นะ ช่องเจ็ดช่องสามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ